จุดที่หนึ่งมาแล้วก็เขียนชื่อกันนะคะ
เขียนยันพัดลมอ่ะ
ลายพ้อยไปหมดเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ Maai สตอรี่ ค่ะ วันนี้ได้มาที่จังหวัดนครปฐมนะคะ มาเที่ยววัดดอนขนากค่ะ เพื่อมาทำการลอดโบสถ์เสริมสิริมงคล ให้กับตัวเองค่ะ การลอดโบสถ์นี้นิยมลอด โบสถ์จำนวนครั้งนะคะ สามรอบหรือเก้ารอบก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก หลังจากนั้นก็จะมาไหว้พระขอพรในพระอุโบสถค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆนะคะ มาติดตามชมได้นะคะในคลิปนี้ค่ะ วัดดอนขนาก เดิมเป็นที่ดอนมีต้นป่าขนากขึ้นเป็นจำนวนมาก ประชาชนที่อาศัยอยู่เรียกชื่อท้องถิ่นที่มีป่านั้นว่าดอนขนาก ต่อมาได้จัดสร้างขึ้นเป็นสำนักสงฆ์นะคะ และก็มีชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคที่ดิน แล้วก็สร้างกุฏิทรงไทยโบราณ ให้เป็นที่พักของพระภิกษุค่ะ โดยได้นิมนต์พระภิกษุจากวัดไผ่ล้อมนะคะจำนวนห้ารูปมาจำพรรษา โดยมีพระอาจารย์จ๊ะ เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสรูปแรก นอกจากนี้ที่วัดดอนขนากก็มีวังพญานาคถึงเก้าสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ ซึ่งจะเสนอ ในคลิปถัดไปนะคะ ตอนนี้มาทำการลอดโบสถ์
ตอนนี้ก็ลอดลอดโบสถ์
เสริมสิริมงคลกันก่อนนะคะ
ครบรอบที่สามแล้วนะคะ ก็เขียนชื่อเขียนนามสกุลเพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นด้านข้างนะคะ ของพระอุโบสถที่เราลอดโบสถ์ไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็ เวียนจนครบสามรอบแล้วค่ะ
ซึ่งแต่ละรอบที่เราเดินรอบลอดโบสถ์นะคะ ก็จะมีบทสวดอิติปิโสภควา ท่องไปด้วยนะคะ แต่ละรอบแต่ละรอบนะคะ ซึ่งใครที่สวดยังไม่ได้ก็จะมี แผ่นกระดาษนะคะ เขียนบทสวดไว้ให้เราเดินท่องอ่านไปด้วย ลอดโบสถ์เสร็จเราก็จะไป ขอพร ที่จุดอื่นต่อนะคะ วัดดอนขนากนี้มีขนาดพื้นที่ที่กว้างใหญ่มากนะคะ จุดตรงนี้คือจุดหน้าวัดนะคะ ที่เป็นโบสถ์พระประธานเก่าอยู่ ส่วนในบริเวณอื่นก็จะมีวังพญานาคถึงเก้าสายพันธุ์นะคะ มีวังพญานาคมุจรินด้วยค่ะ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ ในคลิปถัดไปค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำการเดินลอดโบสถ์แล้วก็ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระประธานในโบสถ์เก่ากันก่อนค่ะ
ตอนนี้ก็กำลัง เดินวนสามรอบนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็ลอดโบสถ์มาแล้วนะคะ รูปไอ้ไข่นะคะ
จุดนี้เป็นจุดขอพรนะคะ ฝังปิดทองลูกนิมิต ตามขั้นตอนที่เขียนเอาไว้บนกระดานนะคะว่าเราควรจะปิด องค์ไหนก่อนหลังนะคะ ก็ทำตามที่ทางวัดแนะนำนะคะ จะดีที่สุดค่ะ